เคยเห็นข่าวกันไหม ผู้สูงอายุถูกหลอกให้โอนเงินจนหมดบัญชี บางคนถูกชักชวนให้ลงทุนจนสูญเสียทุกอย่าง คุณอาจคิดว่า ฉันไม่มีทางโดนหลอกง่ายๆ แต่รู้หรือไม่ ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อส่วนใหญ่มักคิดแบบนี้เช่นกัน ผู้สูงอายุเป็นกลุ่มเป้าหมายของมิจฉาชีพ เพราะเมื่ออายุมากขึ้น ความจำอาจถดถอย และขาดความรู้ด้านเทคโนโลยี หลายคนใช้ชีวิตเพียงลำพัง ไม่มีที่ปรึกษา ทำให้มิจฉาชีพเข้าหาได้ง่าย ความเหงาทำให้เชื่อใจคนแปลกหน้าเร็วเกินไป โดยเฉพาะคนที่เข้ามาทำตัวเป็นมิตรหรือแสร้งทำเป็นห่วงใย ปัจจุบันมีข้อมูลข่าวสารมากมายบนโซเชียลมีเดีย ซึ่งบางครั้งยากที่จะแยกแยะว่าอะไรจริง อะไรเป็นกลโกง แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ผู้สูงอายุถูกหลอกได้ง่าย วันนี้เรามีสิบข้อคิด ที่จะช่วยให้คุณและคนที่คุณรักไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ มาดูกันเลย หนึ่ง อย่าไว้ใจคนแปลกหน้ามากเกินไป หลายครั้งที่เราพบเจอคนแปลกหน้าที่พูดจาดีหรือดูน่าเชื่อถือ แต่การให้ความไว้วางใจในครั้งแรก อาจทำให้เราเสียเงินหรือเสียความน่าเชื่อถือได้ การคบหาคนใหม่ๆ ควรระมัดระวังและใช้สติในการตัดสินใจ มีเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งได้รับข้อความจากชายแปลกหน้า ที่บอกว่าเป็นเพื่อนของน้องสาวของเธอ และขอยืมเงินเพื่อใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน โดยอ้างว่าจะคืนเงินในภายหลัง แต่เมื่อโอนเงินไปแล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย วิธีป้องกัน หากใครที่เราไม่รู้จักหรือเพิ่งพบกันมาเสนอขอยืมเงิน ให้ถามให้ละเอียดและขอข้อมูลเพิ่มเติม หากรู้สึกไม่มั่นใจ อย่ารีบโอนเงินไปทันที หรือสามารถตรวจสอบกับคนที่รู้จักเขาดีเพื่อยืนยันความน่าเชื่อถือ สอง ระวังกลโกงที่มาในรูปแบบโอกาสดีๆ เมื่อเราเห็นข้อเสนอที่ดูดีเกินไป มักจะมีคำถามที่ตามมาว่า ถ้ามันดีจริง ทำไมเขาไม่เก็บไว้เอง มิจฉาชีพใช้วิธีนี้เพื่อดึงดูดความสนใจ และหลอกให้เราลงทุนหรือเชื่อในสิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือ มีคนหนึ่งได้รับข้อความทางโซเชียลมีเดียที่อ้างว่า เป็นโอกาสในการลงทุน ซึ่งการันตีผลกำไรสูงมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เมื่อไปลงทุนตามคำแนะนำก็พบว่าไม่มีการลงทุนจริง และผู้ที่ชักชวนก็หายไป วิธีป้องกัน หากมีการเสนอให้ลงทุนในโครงการที่ดูดีเกินไป เช่น ผลกำไรสูงเกินจริง ให้คิดก่อนว่า ถ้ามันดีขนาดนั้นทำไมเขาถึงต้องเสนอให้กับเรา ควรหลีกเลี่ยงการลงทุนในโครงการที่ไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ สาม อย่าให้ข้อมูลส่วนตัวง่ายๆ การให้ข้อมูลส่วนตัวในโลกออนไลน์ หรือการพูดคุยกับคนแปลกหน้ามีความเสี่ยงอย่างยิ่ง มิจฉาชีพมักจะขอข้อมูลเหล่านี้เพื่อใช้ในทางที่ผิด เช่น การขโมยเงินหรือการโจรกรรมข้อมูล มีผู้สูงอายุคนหนึ่ง ได้รับโทรศัพท์จากคนที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร บอกว่าเขาต้องการอัปเดตข้อมูลบัญชีธนาคาร และขอเลขบัตรประชาชน รวมถึงเลขบัญชีเพื่อทำการตรวจสอบ โดยไม่ทันรู้ตัวว่าเป็นการหลอกลวง วิธีป้องกัน ถ้ามีคนแปลกหน้าหรือองค์กรที่ไม่แน่ใจโทรมา ขอให้ขอข้อมูลติดต่อกลับหรือถามว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นเป็นใคร และสามารถติดต่อผ่านช่องทางอื่นได้ไหม เช่นโทรกลับที่เบอร์ธนาคารโดยตรงเพื่อยืนยัน สี่ เช็คข้อมูลก่อนแชร์ หรือเชื่อข่าวออนไลน์ โลกออนไลน์เต็มไปด้วยข่าวสารที่อาจจะเป็นทั้งจริงและปลอม เมื่อเห็นข่าวหรือข้อมูลที่ถูกแชร์มา ควรตรวจสอบความถูกต้องของแหล่งข้อมูลก่อนที่จะเชื่อ หรือนำไปแชร์ต่อให้ผู้อื่น มีข่าวแชร์ในกลุ่มโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับการแจกของรางวัลฟรี ซึ่งดูดีเกินไป คนจำนวนมากเชื่อและแชร์ไปจนถึงเพื่อนๆ จนกลายเป็นการหลอกลวงที่ทำให้หลายคนตกเป็นเหยื่อ วิธีป้องกัน ควรตรวจสอบข่าวจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เช่น เว็บไซต์ทางการ หรือแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือ ไม่เชื่อ หรือแชร์ข่าวที่ยังไม่ได้รับการยืนยันจากแหล่งข้อมูลที่เป็นทางการ ห้า ถ้าใครเร่งให้ตัดสินใจเร็วๆ ให้สงสัยไว้ก่อน บางครั้งมิจฉาชีพจะใช้กลยุทธ์ การเร่งรัดให้เราตัดสินใจเร็วๆ โดยไม่ให้เวลาคิดและไตร่ตรองให้ดี ซึ่งมักจะทำให้เราเกิดความลังเลและตัดสินใจผิดพลาด มีคนได้รับข้อความจากบุคคลที่อ้างว่าเป็นตัวแทนขายบ้านหรูบอกว่า หากไม่จองภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะเสียโอกาส พอไปตรวจสอบกลับพบว่าเป็นการหลอกลวง ที่สร้างความรีบเร่งให้ตัดสินใจโดยไม่ได้คิด วิธีป้องกัน เมื่อมีใครเร่งรัดให้เราตัดสินใจหรือทำอะไรที่สำคัญในเวลาอันรวดเร็ว ควรสงสัยและอย่ารีบทำตาม ควรขอเวลาในการพิจารณาให้รอบคอบ หก ถ้าสงสัยให้ปรึกษาคนในครอบครัวก่อน การตัดสินใจในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินหรือผลกระทบต่อชีวิต ควรทำด้วยความรอบคอบ การปรึกษาคนในครอบครัวสามารถช่วยให้เราได้รับคำแนะนำที่ดี และหลีกเลี่ยงการตัดสินใจผิดพลาด มีชายคนหนึ่งได้รับโทรศัพท์จากคนที่อ้างตัวว่าเป็นพี่สาวของภรรยา และบอกให้เขาโอนเงินเพื่อช่วยเหลือลูกสาวของพี่สาวภรรยา ที่เกิดอุบัติเหตุจนต้องเข้ารับการรักษา โดยภรรยาไม่ได้พูดเอง แต่หลังจากปรึกษาภรรยาแล้วก็พบว่าเป็นการหลอกลวง วิธีป้องกัน ก่อนตัดสินใจให้เงินใคร ควรปรึกษาครอบครัวหรือเพื่อนที่เราไว้ใจ เพื่อตรวจสอบความน่าเชื่อถือ เจ็ด ฝึกใช้เทคโนโลยี อย่ากลัวอินเทอร์เน็ต เทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวัน การไม่รู้จักใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างเหมาะสม อาจทำให้เราตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงหรือการขโมยข้อมูลได้ มีคุณลุงคนหนึ่งต้องการซื้อของออนไลน์ แต่ไม่เคยใช้แอปช้อปปิ้งมาก่อน วันหนึ่งเขาเห็นโฆษณาบน เฟซบุ๊ก ที่ขายโทรศัพท์ราคาถูกมากกว่าปกติถึงครึ่งหนึ่ง เขาจึงทักไปสอบถามและถูกบอกให้โอนเงินก่อนโดยตรง โดยไม่มีระบบเก็บเงินปลายทาง สุดท้ายเมื่อโอนเงินไปแล้ว กลับถูกบล็อกและไม่สามารถติดต่อร้านค้าได้อีกเลย วิธีป้องกัน ก่อนซื้อของออนไลน์ควรศึกษาวิธีใช้แพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือ เช่น Shopee หรือ Lazada ที่มีระบบรับประกันสินค้า หลีกเลี่ยงการโอนเงินให้ร้านค้าที่ไม่มีข้อมูลชัดเจน และตรวจสอบรีวิวจากลูกค้าคนอื่นก่อนซื้อเสมอ แปด ระวังมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบญาติห่างๆ หรือเป็นเพื่อนของลูกหลาน มิจฉาชีพมักใช้กลอุบายสร้างความคุ้นเคย หลอกให้เรารู้สึกเชื่อใจ โดยอ้างตัวว่าเป็นญาติห่างๆ หรือเป็นเพื่อนของลูกหลาน พวกเขาใช้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆ ที่หาได้จากโซเชียลมีเดีย หรือแหล่งอื่นๆ มาสร้างเรื่องราวเพื่อให้ดูน่าเชื่อถือ ถ้าเราไม่ตรวจสอบให้ดีอาจตกเป็นเหยื่อโดยไม่รู้ตัว ตัวอย่างเหตุการณ์ คุณยายสมใจอายุ หกสิบแปด ปี ออกไปตลาดตามปกติ ขณะกำลังซื้อของ มีหญิงวัยกลางคนเข้ามาทักพร้อมรอยยิ้ม แล้วพูดว่า คุณยายจำหนูได้ไหม หนูเป็นเพื่อนของลูกสาวคุณยายไง ลูกสาวคุณยายฝากให้เอาของมาให้ค่ะ แต่ตอนนี้หนูเดือดร้อนนิดหน่อย พอจะช่วยค่ารถหนูสักห้าร้อยบาทก่อนได้ไหมคะ คุณยายตกใจ เพราะหญิงคนนั้นรู้ชื่อลูกสาวของเธอ และทำท่าทางเหมือนรู้จักกันจริงๆ ด้วยความใจดีและเกรงใจลูกสาว คุณยายจึงหยิบเงินให้ไปโดยไม่ได้โทรเช็คกับลูกสาวก่อน หลังจากกลับบ้านไปเล่าให้ลูกฟัง จึงรู้ว่าลูกสาวไม่เคยฝากของอะไรเลย และไม่มีเพื่อนคนนี้ คุณยายเพิ่งรู้ตัวว่าถูกหลอก แต่ก็สายไปแล้ว วิธีป้องกัน อย่าเพิ่งเชื่อทันที ถ้ามีใครเข้ามาทักว่าเป็นเพื่อน หรือญาติของลูกหลาน ให้ตั้งคำถามกลับไปเช่น เจอเขาที่ไหน หรือเมื่อวานเขาใส่เสื้อสีอะไร ถ้าตอบไม่ถูก ให้สงสัยไว้ก่อน โทรหาลูกหลานก่อนให้เงิน ถ้ามีใครอ้างว่าเป็นเพื่อนของลูกหลาน ให้โทรหาลูกก่อนเพื่อเช็คข้อมูล อย่าให้เงินเพียงเพราะกลัวเสียมารยาท สังเกตพฤติกรรม มิจฉาชีพมักพูดจาเร่งรีบ หรือพยายามทำให้เรารู้สึกเกรงใจ ถ้าใครมาขอเงินแบบเร่งด่วน ให้สงสัยไว้เสมอ เก้า ถ้าเจออะไรที่สงสัย ให้ค้นหาข้อมูลก่อนตัดสินใจ ในชีวิตประจำวัน เรามักเจอเรื่องที่ต้องตัดสินใจอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน การลงทุน หรือแม้แต่การสมัครงาน ถ้าเราไม่ตรวจสอบข้อมูลให้ดี อาจตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ หรือเสียผลประโยชน์โดยไม่จำเป็น ดังนั้น การหาข้อมูลก่อนจะช่วยให้เราไม่โดนหลอกง่ายๆ ตัวอย่างเหตุการณ์ คุณลุงสมชายได้รับโทรศัพท์จากชายคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร แจ้งว่าคุณลุงได้รับสิทธิพิเศษ ให้กู้เงินได้โดยไม่ต้องมีหลักประกัน และขอให้คุณลุงส่งสำเนาบัตรประชาชน พร้อมข้อมูลบัญชีธนาคารให้ทางไลน์ คุณลุงเกือบจะส่งข้อมูลไปแล้ว แต่ก่อนตัดสินใจ เขาลองไปถามพนักงานธนาคารสาขาใกล้บ้าน และพบว่าธนาคารไม่มีบริการแบบนี้เลย ถ้าเขาส่งข้อมูลไป อาจโดนมิจฉาชีพนำไปปลอมแปลงทำธุรกรรมผิดกฎหมาย วิธีป้องกัน ถ้าได้รับข้อเสนอแปลกๆให้ตรวจสอบก่อน ถ้ามีใครโทรมาอ้างว่าเป็นหน่วยงานทางการ ให้ติดต่อหน่วยงานนั้นโดยตรงเพื่อเช็คข้อมูล อย่าให้ข้อมูลส่วนตัวง่ายๆ บัตรประชาชน เลขบัญชีธนาคาร หรือ โอ ที พี ห้ามบอกใครทางโทรศัพท์ หรือทางไลน์เด็ดขาด ค้นหาข้อมูลใน Google ถ้าเจอข้อเสนอที่ดูดีเกินจริง ลองค้นหา เช่น กู้เงินไม่ต้องค้ำประกันและ โกง อาจมีคนเคยโดนหลอกมาก่อน ถ้าสงสัยให้ถามคนที่ไว้ใจได้ ก่อนจะทำอะไรที่มีผลกระทบต่อการเงินหรือชีวิต ควรปรึกษาคนในครอบครัว หรือเพื่อนที่มีประสบการณ์ สิบ เชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง สัญชาตญาณเป็นสิ่งที่ช่วยปกป้องเราจากอันตรายโดยธรรมชาติ บางครั้งเราอาจรู้สึกว่าอะไรบางอย่างไม่ถูกต้อง แม้จะไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน แต่ความรู้สึกนี้มักเป็นสัญญาณเตือนที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าใจเราบอกให้ระวัง ก็ควรฟังตัวเองและหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่อาจเป็นอันตราย ตัวอย่างเหตุการณ์ มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินอยู่ในห้างสรรพสินค้า แล้วมีชายคนหนึ่งเข้ามาทัก พูดจาดี และบอกว่าเขามีสินค้านำเข้าในราคาถูกมาก และเสนอว่าจะช่วยสั่งซื้อให้ เธอรู้สึกแปลกๆ เพราะชายคนนั้นพยายามเร่งให้เธอตัดสินใจเร็วๆ และอ้างว่าต้องโอนเงินวันนี้เท่านั้น แม้ว่าเขาจะดูน่าเชื่อถือ แต่สัญชาตญาณของเธอบอกว่าไม่แน่ใจ เธอจึงเลือกที่จะปฏิเสธและเดินออกมา พอกลับถึงบ้านลองค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับข้อเสนอนั้น และพบว่ามีหลายคนเคยโดนโกงในลักษณะเดียวกัน ถ้าเธอไม่เชื่อสัญชาตญาณตัวเอง อาจเสียเงินไปแล้ว วิธีป้องกัน ถ้ารู้สึกไม่สบายใจ อย่าฝืน ถ้าสิ่งที่เจอทำให้รู้สึกแปลกๆ หรือไม่มั่นใจ ให้ถอยออกมาก่อนอย่ารีบตัดสินใจ ฟังเสียงในใจตัวเอง ถ้ามีอะไรที่ดูดีเกินจริงหรือเร่งให้ตัดสินใจเร็วๆ ลองหยุดคิด และถามตัวเองว่ามันสมเหตุสมผลไหม ขอเวลาตรวจสอบก่อนเสมอ ถ้ามีข้อเสนอหรือคำขอที่ทำให้รู้สึกไม่แน่ใจ ขอเวลาตรวจสอบข้อมูลก่อน อย่าหลงเชื่อคำพูดเพียงอย่างเดียว อย่ากลัวการปฏิเสธ ไม่ว่าใครจะพูดดีแค่ไหน ถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจ การปฏิเสธก็เป็นสิ่งที่เรามีสิทธิ์ทำ ทุกวันนี้กลโกงมาในหลายรูปแบบ ถ้าเรารู้ทันก็จะป้องกันตัวเองได้ มาทบทวนกันอีกครั้งว่า สิบ ข้อที่ต้องระวังมีอะไรบ้าง หนึ่ง อย่าไว้ใจคนแปลกหน้ามากเกินไป สอง ระวังกลโกงที่มาในรูปแบบ โอกาสดีๆ สาม อย่าให้ข้อมูลส่วนตัวง่ายๆ สี่ เช็คข้อมูลก่อนแชร์ หรือเชื่อข่าวออนไลน์ ห้า ถ้าใครเร่งให้ตัดสินใจเร็วๆ ให้สงสัยไว้ก่อน หก ถ้าสงสัยให้ปรึกษาคนในครอบครัวก่อน เจ็ด ฝึกใช้เทคโนโลยี อย่ากลัวอินเทอร์เน็ต แปด ระวังมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบ ญาติห่างๆ หรือเพื่อนของลูกหลาน เก้า ถ้าเจออะไรที่สงสัย ให้ค้นหาข้อมูลก่อนตัดสินใจ สิบ เชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง อายุเยอะไม่ได้แปลว่าต้องเป็นเหยื่อ ถ้าเรารู้ทันก็ไม่มีใครมาหลอกเราได้ ดูแลตัวเองให้ดี เพราะสุขภาพดีอย่างเดียวไม่พอ ต้องปลอดภัยจากมิจฉาชีพด้วย ถ้าชอบเนื้อหานี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษียณสุขใจ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากมิจฉาชีพ และใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขค่ะ